ตั้งชื่อไว้อย่างสวยงาม เรียกชีว่าหมูมู ซึ่งย่อมาจาก หน้าอันมูทู่นะคะของคุณชีเขาดูมูทู่แค่ไหนป๊าด แผลบแผลบ แต่ชีซกมกมาก เพราะแม่ชีไม่ช่วยเลียฉี่เลยชีก็เลยซกมกทุกวันต้องจับชีเช็ดล้างอาบทุกวัน ก็เลยเปลี่ยนชื่อชีเป็นซกมก เพราะว่าเวลาเรียกชีมูมูชีก็ไม่ขานรับเรียกมูทูก็ไม่ขานรับ เดี๋ยวปั๊วนะลูกนั่งดีๆ เอาเรียกมูทูไม่ขานรับซกมก ซกมก ซกมกเอ้ยเนี่ยเรียกซกมกก็ทำหน้าอย่างนี้ใส่ บางทีก็ขานออกเสียงรับได้ซกมก อะซกมก เก้าหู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 เงียบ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 เนี่ยดูหัวกลมป๊อกเลยเป็นลูกปิงปองนี่ น่ารักมากๆชูดีอาจารย์อี เสียดายมากที่ชีเป็น Exotic Long Hair คนเมื่อกี้ก็เป็น Exotic Long Hair สายตัวนี้ก็ Odd Eye Blue Eye Green Eye เช่นกันเหมือนกับตัว Silver Patch Tabby Exotic Long Hair ลูกของน้องเอ็ม อันนี้แม่ของโมโม่เขาเป็นลูกสาวของน้องเอ็มอีกทีหนึ่ง โมโม่ก็มีศักดิ์เป็นหลานน้องเอ็มนะคะจ๊ะเอ๋ น่ารักน่ารักชุ่มชุ่มแผลบแผลบ ลูกแมวนะคะเธอเริ่มจะเมากัญชาแล้ว อาจารย์กัญชาหนูเชิญนะคะลูกค่ะ ตัวแค่นี้3 วีคออกตะกร้าหมดละ จ้าเมิร์ฟไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรเลยนะเราอะ อย่ามาโวยวายไม่ให้ออก รอก่อนได้ไหมเมิร์ฟ ต้องหารู้จักรอนะ เราเป็นผู้ชายเราต้องรู้จักรอ นะดูชี้เราต้องให้สาวๆเขาก่อนนะเนี่ยน้องเขาเป็นสาวๆยังเป็นเด็กๆอยู่เลย ปัวนะโมโม่ถอยหลังอีกปัวแล้วนะ ขอ snapshot จบไว้ที่ภาพ ของการเมากัญชา นั่นนั่นเธอเริ่มเมากัญชาอย่างเมามัน ดูสิ เธอยกขายกแขนเอาละ คือเมากัญชาแล้วจริงๆนะคะท่านผู้ชม มูมูแขนมามีลูก มือมามีอันนี้มือมามีหนูไม่ต้องเลีย ดีๆลูกเดี๋ยวหนูตกมามีช่วยหนูจับ เดี๋ยวหนูตกหนูจะถอยไปไหนล่ะลูกไม่ถอย จะเห็นไหมคะ baby เมากัญชาก็ถูไถถูไถถูไถอย่างเงี้ย ใครนะบอกกัญชาญี่ปุ่นแม่งไม่ได้เรื่องเลย แมวบ้านเนี่ยเล่นแต่กัญชาญี่ปุ่นนะคะ กัญชาแมวของอเมริกาซื้อมาเมินค่ะดิฉันซื้อกัญชาแมวมาจากชะมูชะมู แมวบ้านนี้เมินนะคะสเปรย์กัญชาแมว catnip สเปรย์ catnip อะไรก็มิสนใจเลย สรุปว่าต้องเอามาพ่นอากาศให้มันหมดไป แต่ว่าในถุงเท้าอันนี้ มันคือถุงเท้าเด็กอ่อน จริงๆแล้วไอ้ที่ใส่ catnip ทุกสิ่งอย่างทุกอันที่มีอยู่ในบ้านนี้ในบ้านแมวแห่งนี้ก็คือถุงเท้าถุงมือของน้องปิ่น <laughs> เอามา reuse นะคะเพื่อความไม่เสียของ เอาของคุณหลานมาให้คุณแมวเล่น ข้างในก็ประกอบไปด้วยผง catnip โตขึ้นหนูจะเป็นแมวโต ที่เมา catnip อย่างดี